คุณแม่ไปไม่เป็น ลูกชอบเปรต วันๆปั้นแต่หุ่น โลกโซเชียลมีการแชร์ต่อโพสต์ของคุณแม่รายหนึ่ง หลังจากผู้ใช้ Facebook โพสต์ภาพพร้อมข้อความสอบถามสมาชิกในกลุ่ม ห้องนั่งเล่นพ่อแม่ เพราะว่าลูกชอบเปรต โดยคุณแม่รายดังกล่าว ได้โพสต์ภาพหุ่นปั้นดินน้ำมัน ฝีมือลูกชาย พร้อมกับระบุข้อความว่า ลูกชาย4 ขวบชอบเปรตมาก วันๆเอาแต่ปั้นดินน้ำมันรูปเปรต ชวนเล่นอย่างอื่นก็ไม่เล่น ออกไปเดินเล่นปั่นจักรยานก็ไม่ไป ชวนไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่เอา ไม่เอาอะไรเลย ไม่ได้วิ่งออกกำลังกายเลย จะเป็นไรไหมคะ หรือมีวิธีหลอกล่อออกจากวงจรนี้ไหมคะ หรือควรสนับสนุนเขาคะ แม่ไปไม่เป็นเลย แม่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ที่น้องปั้น Siren Head ยอมรับในตัวลูกค่ะว่าเก่ง แต่ว่าเขาไม่ทำกิจกรรมอื่นๆเลย ก็เลยอยากรู้ว่ามีผลเสียอะไรไหมเฉยๆค่ะ อย่าแขวะกันเลยนะคะ หากใครมีอะไรดีๆแนะนำก็เม้นบอกกันได้เลยนะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ